สวัสดีครับวันนี้มาดูข้อต่อน้ำทิ้งรุ่นปรับระยะนะครับของโถสุขภัณฑ์นะครับผม รุ่นออกข้างครับออกข้างมาก็จะมีข้อต่อตัวนี้นะครับผมสำหรับ งานตัวนี้มีปัญหามากนะครับหลายเพจเลยครับที่มีคำถามมากับเกี่ยวกับสุขภัณฑ์ แนวนี้นะครับผม เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์เบื้องต้นกันนะครับผมตัวนี้เป็นของอเมริกันนะครับผมชิ้นแรกก็จะเป็น ฝาปิดแทงนะครับ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นสายน้ำดีนะครับเข้าแทงนะครับชิ้นต่อไปก็จะเป็นยางกัน รั่วนะครับตัวจอยระหว่างสุขภัณฑ์สองชิ้นนะครับผม มาดูอุปกรณ์หลักๆนะครับผม ตัวนี้แหละครับคือตัวเพจและตัวเกลียวนะครับสำหรับค้ำยันนะครับตัวนี้สต็อปวาล์วเขาแถมมานะฮะตัวนี้เป็นเพจล็อกล็อกฐานโถนะครับเป็นพลาสติกอย่างดีนะครับผม อุปกรณ์ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับผมอ่านะครับด้านหลังก็จะประมาณนี้ครับ การวางเพจ พิธีวางเพจนะครับติดตั้งเพจตัว ท่อน้ำทิ้งตัวนี้นะครับผมต้องนะครับต้องค้ำยันแล้ววัดองศาให้ได้ครับแล้ว mark นะครับ mark ตามนี้เลยนะครับผม mark แล้วเราก็มาเจาะกันด้วยดอกเจาะกระเบื้องนะครับ นะครับจะมีพุกประมาณสี่จุดนะครับผมนะฮะการปรับนะครับ ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ต้องล็อกให้ครบทุกตัวนะครับเพราะว่ามันจะรับน้ำหนักเวลาเราติดตั้งสุขภัณฑ์ดันเข้ามานะครับ พิธีเทคนิคเจาะตัวนี้นะเจาะ กระเบื้องนะครับให้ไปดูคลิปต้นๆนะครับผมพอลงคลิปไปแล้วนะครับผม นะครับจะเป็นดอกเจาะลักษณะโหสองนะครับผมนะครับเนี่ยครับฐานนะฮะฐานเราต้องซีลดีๆนะครับใช้ยาแนวเลยนะครับผมใช้ยาแนวนะครับเพื่ออะไรนะครับที่เราค้ำยันนะครับ เนี่ยหลายรุ่นเลยครับที่เขาไม่แถมเหล็กมาให้นะครับสังเกตนะครับเนี่ยฮะ เราก็ไปซื้อเหล็กหลอดมานะครับเหล็กเกลียวให้ยึด เป็นตามนี้เลยนะครับผมให้ได้ใกล้เคียงนี้ก็ดี ตัวนี้จะกันกลิ่นย้อนได้ดีครับติดตั้งถาวรเลยครับสำหรับหลายๆท่านเนี่ยมีกลิ่นแล้วแก้ไม่หายให้คอมเมนต์ที่ด้านล่างคลิปไปเลยนะครับผมอ่าอุปกรณ์พวกนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม รุ่นนี้จะโอเคนะครับมีที่ล้างนะครับล้างแทงนะครับมีเอ่อมีที่ล้างแทง สำหรับเจ้าของบ้านท่านไหนนะครับยังมีปัญหาแล้วยังงงๆอยู่ว่ามันเป็นยังไงกันแน่ก็ให้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ หลักการไม่มีอะไรมากครับคือซีลซีลให้มันอยู่ซีลให้มันดีครับพอติดตั้งแล้วตั้งเลยนะครับผมอ่า กับตั้งเพจล็อกฐานโถเราก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผมถ้าไม่มีคู่มือก็วัดวัดนะฮะ วัดตามนี้เลยนะครับผมสำหรับท่อเดรนนะครับผม ให้มันให้ห่างจากผนัง สามสิบจุดห้า นะครับ สามสิบจุดห้า ถ้าใกล้เคียงยอมรับสภาพว่ามันห่างผนังได้เท่าไหร่ได้ไม่เยอะไม่มากก็ อย่างมา สามสิบสองอะไรก็จะห่างประมาณสองเซนนะครับแต่ก็ยังโอเคอยู่นะครับผมสำหรับถ้างานรีโนเวทบ้านนะครับผม สำหรับงานติดตั้งที่ดีนะครับผมจะไม่เสียค่า service ใดๆนะครับผมมีไม่ต้องมีปัญหา มาทีหลังนะครับมารบกวนใจนะครับอยู่แล้วอยู่เลยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ